ครับ สวัสดีครับผมพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เราจะมา combo ชุดที่ 32 กันนะครับผมตามคุณ เอกสิทธิ์นะครับ <laughs> ใช้เลยเป็น4 skill นี้นะครับ นี่ Burning Bullet ดาวทองของเราทอนี่ไว้นะครับ รากไม้นะฮะ แล้วก็ Ray Cannon ผมปิดด้วยติดตั้งเลเซอร์เลยนะครับ 4 ตำนาน 10 win มาลุย เจอ player กันเลยนะครับ ขณะนี้เวลา 5 โมงเย็นนะฮะลุยกันมาลุยกันมา อัตโนมัติไปดิครับ ดูจากท่าแล้ว อ้าวโหโดนไป2ดอก 4ตำนานกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดอัตโนมัติแล้วก็แบบกดธรรมดาดูบ้างนะครับ สลับกัน เรียบร้อยนะครับผมเจ้าชินจังโดนเราไปแล้วนะครับ โอ้โหโหดจัดนะครับตาที่2ไปดูกัน โอเคนะครับ เจอกับบอทไป เล่นกับบอทไปครับ เล่นกับบอทไปก่อน เก็บแต้มเก็บคะแนนไปก่อนครับ เล่นกับบอทเก็บคะแนนไปก่อนนี้โบ๊ะเอาให้นะ ผมลองแล้วสัตว์เลี้ยงตัวนี้ น่ารำคาญสุดแล้ว <laughs> โอเคไปครับตาต่อไป มาครับ player เก่าๆมาเล่นใหม่เยอะนะผมรู้สึกได้นะ <laughs> ตอนนี้เรามาถึง 32 แล้วนะครับ combo ของเรา แต่อันนี้เอาของเพื่อนมานะครับ เพื่อนที่คอมเมนต์ผมนะครับ เราถือว่าเป็นเพื่อนกันทางเกมนะครับทุกคน <laughs> เขาบอกมาเราก็ต้องลองหน่อย โอ้โหโหดจัดนะครับ ตาที่3ชนะไปได้อย่างง่ายดาย ตาที่4ครับ player นะครับ ตอนนี้ โอเค อ้าว คนนี้เคยอยู่กิลด์เดียวกันนะครับ เฮ้ย ย่อ สุดยอดนะครับ โอเค ถือว่าดุดันนะครับเซตนี้ใช้ได้ มาต่อไปครับ โอเคครับเจอ player รัวๆเลยนะครับนี้ จุดมุ่งหมายของผมคือจะต้องเก็บ skill ให้ครบทุกอันนะฮะ จริงๆผมมีเล็งไว้อีก 2-3 combo นะครับ กำลังทดสอบอยู่เลยหายไปนะฮะ ไม่รู้ว่าเล่นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ผมติดอัตโนมัติ <laughs> โอเคนะครับยังไม่แพ้นะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อมาตาต่อไปครับ มาเจอ player อีกแล้วนะครับดีนะครับวันนี้ เจอแต่ player วัดผลและรู้เลยนะฮะ ชัดเจน คนนี้น่าจะแข็งเลยครับ โดนไปหนึ่งที เขามีท่าอะไรวะคนนี้ นี่เขาเก็บไว้เตรียมใส่กับเรานะเนี่ยเขายังไม่ปล่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า <laughs> มีมุมแมลงมีดาว เฮ้ยโดนแล้วผมโดนแล้วผมโดนแล้ว อ๋อมีท่าดึงด้วยเหรอ เฮ้ยผมเกือบแพ้นะครับเนี่ย ตะคริวเริ่มกินนิ้วโป้งแล้วฮะ เฮ้ย โอ้โห สรุปแล้วเขาเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย คนนี้ ยังชนะนะครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อไปเกมต่อไปครับ เย้วันนี้ดีนะครับวันนี้ดี32ของเรานี่เจอ player รัวๆเลยนะครับ แต่จริงๆผมไม่ค่อยเจอคนไทยเล่นใหม่ๆเลยนะครับสงสัยไม่ค่อยเล่นกันละ ใช้ได้ มาดิมาดิแลกกันดอกต่อดอกเลยก็มาดิมาดิครับ มาดิ <laughs> ยิงแลกกันเลยยิงแลกกันเลยไหม ไม่โดนเว้ย เดี๋ยวนี้ผมมีเล็งนะครับแต่ผมไม่ได้กด ดันไหมเรียบร้อยสุดยอดนะครับดุดันจริงๆนะฮะเขาใส่น้ำยาไม่ลดระดับด้วยมาเกมต่อไปครับ โอเคนะครับคนนี้เจอไปแล้วนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆกดบ้างแล้วกันนะ ที่มันก็อัตโนมัติไปได้เลยนี่หว่าสายนี้ ไม่รู้จะค่อยๆกดทำไมนะฮะ โอ้โหโซ่โคตรนานเลยครับ ไอ้ skill หยุดเลเวลโคตรนานนะครับ เลเวล7เลเวล7นี่นานมากนะครับ ว่าแล้วทำไมตีติดยากครับผมตีแตกตีแตกหมดเลยนะฮะ ว่าจะเล่นสายไอ้ skill เมื่อกี้เหมือนกัน สวย ไม่น่าเชื่อนะฮะมาตาต่อไปครับ เจอบอทซะแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าใครมี เซตนี้ลองเอาไปลุยกันนะครับอย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับ ตั้งแต่ test combo ยังไม่ค่อยได้ชนะติดต่อกันอย่างนี้มานานมากนะครับผม <laughs> ดูที่จะ10ตารวดไหมครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้เจอ rank ที่ up ขึ้นไปอีกนะครับว่าจะชนะหรือเปล่านะครับในที่เล่นมายังไม่เจอนะฮะไปเดี๋ยวไปดูตาสุดท้ายกันครับเผื่อจะเจอ โอเคนะครับก็ไม่เจอนะครับ ปิดท้ายด้วยบอทนะฮะสำหรับ คลิปนี้ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดชนะ10ตาติดเลยเย่นะฮะ <laughs> โอเคนะครับ เครดิตคุณเอกสิทธิ์สาลีสิงห์นะครับ <laughs> โอเคครับชนะ10ตานะ ใช้ได้ ก็สำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม